สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนพวรรณ พ่วงแพร จากกลุ่มงานพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยเรียนและวัยรุ่น ศูนย์อนามัยที่ สาม ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปรู้จักกับน้องนักเรียนนะคะ ที่ชนะการแข่งขันกระโดดเชือกนะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับสองนะคะ ของประเทศนะคะ ของกรมอนามัยนะคะ ที่เราจัดร่วมกับสมาคม Jump Rope ค่ะ ซึ่งน้องนะคะก็จะเป็นน้องนักเรียนจากโรงเรียนบ้านคลองสุขใจจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เราจะไปรู้จักกับน้องฝ้ายกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มารู้จักน้องฝ้ายกันนะคะ น้องฝ้ายช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยภัทร ถิ่นทัพไทย จากโรงเรียนบ้านคลองสุขใจ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ค่ะ น้องฝ้ายคะอยากจะสอบถามว่ามีการเตรียมตัวอย่างไรคะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
หนูฝึกซ้อมเวลาว่างค่ะ และเวลาหลังเลิกเรียน และได้รับคำแนะนำดีๆ จากคุณครูอนุวัฒน์เงินอาจ และคุณครูสามารถสีทอง เพื่อได้รับทราบวิธีการเล่นที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ แล้วมีการวางแผนสำหรับที่จะแข่งขันครั้งต่อไปอย่างไรบ้างคะ
หนูยังคงต้องฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากได้รับโล่รางวัลแล้ว ยังได้รับวิธีการฝึกฝนการออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพดีค่ะ นอกจากนั้นยังทำให้หนูหุ่นดีและสูงสมส่วนสมวัยอีกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วน้องฝ้ายอยากจะฝากอะไรถึงรุ่นน้องที่เขาแบบมีความสนใจในการแข่งขันกระโดดเชือกครั้งนี้คะ
น้องๆที่สนใจอยากให้ลองหาอุปกรณ์มาเล่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีม เดี่ยว หรือว่าชวนเพื่อนนอกโรงเรียนมาเล่นด้วยกัน และคนที่บ้านและคนในครอบครัวค่ะ
ค่ะ แล้วอยากจะทราบว่าอะไรคือปัจจัยความสำเร็จที่น้องสามารถได้คว้ารางวัลนี้ขึ้นได้ค่ะ
หนูคงต้องฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอค่ะ ขอขอบคุณคุณครูผอ.ศูนย์อนามัยที่ สาม กรมสมาคม Jump Rope ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ค่ะ และหนูก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้หนูตลอดค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมกระโดดเชือกนะคะ นอกจากน้องฝ้ายนะคะ จะสูงสมวัยนะคะ ก็ยังช่วยในด้าน เพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ กระดูกข้อต่อนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ยังช่วยแบบว่าในการของระบบหายใจปอดนะคะทำให้แบบร่างกายเราแข็งแรงนะคะ นอกจากนี้ยังได้ความสนุกสนานใช่ไหมคะ ที่จะชวนเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ลดภาวะซึมเศร้าด้วยนะคะ
ครับผมครูอนุวัฒน์เงินอาจนะครับโรงเรียนบ้านคลองสุขใจนะครับสำหรับจุดเริ่มต้นของกีฬา Jump Rope บ้านคลองสุขใจนะครับคือผมหลักๆแล้วนะครับเล็งที่ปัญหาเรื่องสุขภาพเด็กนักเรียนนะครับคืออยากให้เด็กนักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อนอันดับแรกนะครับพอดูแล้วเด็กมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วค่อยส่งเสริมต่อยอดไปถึงเรื่องการแข่งขัน เพราะว่าในกีฬา Jump Rope เนี่ยถ้าเกิดบอกทั่วๆไปแล้วเขาจะไม่รู้จักกันนะครับแต่ถ้าพอบอกเรื่องกีฬากระโดดเชือกเขาจะรู้จักกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราใส่กติกาที่มันเป็นสากลมากขึ้นนะครับแต่พอเด็กเราฝึกซ้อมได้มีความสามารถเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งไปแข่งขันในของศูนย์อนามัยที่สามที่เขาแข่งขันนะครับแล้วก็มีการขยายเครือข่ายไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้มันมีวงกว้างขึ้นมีเครือข่ายภาคีมากขึ้นนะครับ เชิญทางนี้ต่อเลยครับ
ครับสำหรับผมคุณครูสามารถสีทองนะครับ ในส่วนของสิ่งสำคัญที่จะทำให้มีการส่งเสริมนะครับทำให้เด็กให้ความสำคัญในการออกกำลังกายกระโดดเชือกนะครับก็คือเครือข่ายภาคีนะครับการมีส่วนร่วมนะครับของชุมชนนะครับของท้องถิ่นนะครับแล้วก็ของเครือข่ายนะครับสุขภาพของตำบลนะครับแล้วก็เมื่อผู้ใหญ่ให้ความสำคัญนะครับกับการออกกำลังกายนะครับเด็กๆก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับก็จะทำให้เด็กๆมีสุขภาพดีแล้วก็สามารถนำไปประกวดจนประสบความสำเร็จได้ครับ
ค่ะ ด้วยโรงเรียนบ้านคลองสุขใจนะคะเป็นโรงเรียนขนาดกลางนะคะแล้วก็มี กลุ่มเครือข่ายของโรงเรียนทั้งหมดสิบสองโรงนะคะโรงเรียนบ้านคลองสุขใจเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ที่มีนักเรียนทั้งหมดสองร้อยสิบสามคนนะคะมีคุณครูพละนะคะหนึ่งท่านจุดเริ่มต้นก็คือคุณครูพละเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกสอนเด็กนะคะทุกๆเรื่องแต่ด้วย ด้วยสภาพแวดล้อมหรือบริบทนะคะของโรงเรียนเนี่ยมันอาจจะขาดงบประมาณอะไรในเรื่องอื่นๆของกีฬาทีม เมื่อทางศูนย์อนามัยที่สามได้มีโครงการให้ทางคุณครูเนี่ยมีหนังสือมาให้ไป อบรมในเรื่องของ Jump Rope นะคะกีฬา Jump Rope คุณครูก็ได้มาขอแล้วก็ผอ.ก็ได้สนับสนุนนะคะสนับสนุนให้ไปก็ได้รางวัลมาในระดับภาคนะคะมันก็เป็นแรงบันดาลใจของครูเพราะว่าเด็กๆไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเยอะนะคะแล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่ส่งเสริมในช่วงของเด็กที่มีความ การเรียนรู้ที่เฉื่อยชาด้วยนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดที่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เด็กก็เลยได้มีการออกกำลังกายนะคะมีภาวะโรคอ้วนด้วยอะไรด้วยต่างๆนะทางผอ.ก็เลยได้ ส่งเสริมและก็ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มในช่วงนี้ด้วยนะคะก็เลยได้ทำโครงการแล้วก็ได้งบประมาณมานะคะแล้วก็ได้จัดส่งนักเรียน คิดว่าจะเป็นประสบการณ์ของเขานั่นแหละนะคะแต่สิ่งที่ตามมาคือนักเรียนเขามีความสนใจเป็นอย่างมากร้อยละเก้าสิบนะคะในโรงเรียนเนี่ยเด็กๆก็จะเล่นในเวลาว่างนะคะแล้วก็ชั่วโมง ที่เป็นชั่วโมง ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะน้องฝ้ายนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์นะคะท่านผอโรงเรียนบ้านคลองสุขใจนะคะที่ให้การสนับสนุน ในการออกกำลังกายค่ะกีฬา Jump Rope นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ